แลงเอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบา
สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อฮัลโหลโปข่าวกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดแน่เนาะเมื่อคืนนี่ตื่นละไปเนาะผู้ฟ้อนหน้าฮ้าน แม่บัวกับอีหล่าอีเลียคือกันล่ะพี่น้อง เบิ่งอีหล่า ประทับใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ กะคุกคุกคักคักในจักหน้อยแต่ให้อภัยกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฝนฟ้าบ่เป็นใจพี่น้อง ฝนฟ้าไม่เป็นใจ ผู้ลางคนก็เขามาบอกอยู่ในกลุ่มว่าเข้ากลุ่มหรือยังอันเข้ากลุ่มได้หรือยังว่าซั่นแม่บัวก็นั่งหัวขวนอยู่อันเข้ากลุ่มบ่ได้เจ้าคือสิมาโพสต์ในกลุ่มได้ว่าซั่นดอกแม่บัวคิดอยู่เนาะ บางเที่ยเพิ่นก็บ่เคยเข้าเนาะสำหรับเฮาเข้าประจำอยู่แล้วเฮาก็ฮู้ อีหลาน้อยก็เปิดโตแบบโอ้ยเว้าจาเป็นตาฮักออนซ้อนมาลัยพี่น้องเอ้ยออนซ้อนมาลัยค่ะ ออนซ้อนอีหลาออนซ้อนมาลัยแสงสีเสียงโอ้ยดีไปเบิด ม่วนคักเมื่อคืนนี่นอนจน แม่บัวยอมแพ้ตอนตี 4พี่น้อง อีหลา อีหลาออกแล้วแม่บัวก็ยอมแพ้ ขอเวลาพักผ่อนตื่นมายามมื้อเช้าก็มาเว้ามาจามาโอฮัลโหลโปข่าวให้พี่ให้น้องฟังเนาะ ปลื้มใจแทนพ่อโจนะคะ ทุกอย่างผ่านไปด้วยราบรื่น ถ้าไม่มีอุปสรรคก็ไม่มีความมานะนะคะ เฮาเป็นแฟนคลับ แฟนพันธุ์แท้อยู่แล้วเฮาก็มีหยังเฮาก็ให้กำลังใจกัน นิดๆหน่อยๆก็อภัยไป มันเป็นเรื่องสุดวิสัยฝนตกแดดออกมันเป็นเรื่องที่เรากำหนดไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้วยความพลัง พลังแฟนคลับ พลังสาวน้อยเพชรบ้านแพง พลังแฟนคลับน้องอู๋งอิ๋งแฟนคลับพ่อโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้ยเฮียหน่อยเพิ่นก็มาเซอร์ไพรส์พ่อโจเนาะ มีใครไม่น้ำตาซึมมั่งคะตอนพ่อโจร้องเพลง เป็นอัน เพิ่นสิเว้าถึงพ่อสงกรานต์ก่อนเนาะช่วงพ่อ บ่สำบายก่อนสิคุณพ่อเพิ่นสิ เสียชีวิตไปเนาะแม่บัวฟังแล้วก็น้ำตาซึมเบิ่งไป ดูทีไรน้ำตาซึมนะคะ พี่น้องเพราะว่าเฮาก็ซ้ำในครอบครัวเพิ่นเนาะเฮา ก็เบิ่ง เฮาก็ดูแลเฮาก็ดูเฮาก็เบิ่งเพิ่น ติดตามเพิ่นมาตลอดตั้งแต่พอสงกรานต์เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะเนาะ แม่บัวก็ติดตามมาตลอดเบิ่งมาตลอดให้กำลังใจมาตลอดเพิ่นให้ก็ให้นำเพิ่น เพิ่นหัวก็หัวนำเพิ่นพี่น้อง ขอให้ทุกอย่างราบรื่น ขอให้ปีนี้สาวน้อยโอ้ยพี่น้อง68 69พุ่นก็ยังบ่ว่างอยู่เด้อค่ะเด้อผู้ใดเจ้าภาพเจ้างานเจ้าการผู้ใดสิติดต่อ พอใส่ว่าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งเด้ว่าสั่นโอ้ยอยากถืกอีหลีล่ะพี่น้องคันถืกก็สิจ้างอีหลาคือกันนั่นล่ะคือจังเพิ่นว่าหั่นล่ะ เนาะอีหลาเนาะคันบ่เฮาบ่มีเงินจ้างเฮาบ่คันได้เป็นเจ้าภาพเฮาก็ไปเป็นผู้ชมก็ได้เนาะพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกลก็อวย ไปอุดหนุนไปให้กำลังใจ นะถ้าอีหลาเข้ามากรุงเทพแม่บัวก็สิหาโอกาสไปพบไปพ้อเหมือนเดิมคือเก่าเด้อค่ะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะนะคะ